กระทรวงยุติธรรมได้รับพระราชทานผ้าพระกฐินจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานให้กับกระทรวงยุติธรรมในการนำไปถวายแด่ที่ชุมนุมสงฆ์ซึ่งในปีนี้กระทรวงยุติธรรมได้มีกำหนดจัดพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทานขึ้นที่วัดบัวขวัญพระอารามหลวงตำบลบางกะสออำเภอเมืองนนทบุรีจังหวัดนนทบุรีซึ่งจะจัดขึ้นในวันพุธที่ 22 ตุลาคม 2568 นี้วัดบัวขวัญพระอารามหลวงเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีตั้งอยู่ที่ตำบลบางกะสออำเภอเมืองนนทบุรีจังหวัดนนทบุรีสร้างเมื่อพ.ศ. 2435 ปัจจุบันมีพระเทพวชิรนันทาภรณ์เป็นเจ้าอาวาสวัดบัวขวัญพระอารามหลวงถือเป็นวัดที่ประดับตกแต่งไปด้วยประติมากรรมและศิลปกรรมที่เป็นเอกลักษณ์ตลอดทางของวัดมีความร่มรื่นและความสงบอีกทั้งบริเวณวัดยังมีสถานอันศักดิ์สิทธิ์สำหรับให้พุทธศาสนิกชนได้กราบไหว้บูชา จึงขอเชิญชวนท่านผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านมาร่วมอนุโมทนาบุญและร่วมพิธีอันสำคัญนี้กับทางกระทรวงยุติธรรมด้วยกันค่ะ